หิมะตกแล้วคุณอาลินดองดงอยู่ ว่าจะออกมาดูไอ้กวางหนีเลย เมื่อกี้กวางกวางอยู่ประมาณสี่ตัวนะ ไอ้ไอ้จอดมันอยู่ไอ้แจ็คมันอยู่คนเดียว กวางไม่หนีเว้ยเห่าเท่าไหร่ก็ไม่หนีแต่ทีนี้ปล่อยไอ้จอดออกมานี่กวางวิ่งหนีเลย เอ้ยบักลาเป็นหมูติบักลาเป็นหมูกับกวางติลูก โอ้ยบักลาเป็นหมูกับกวาง หิมะตกเลยพี่น้อง วันนี้ หนาว อ๋อใส่หมวกกัน ไอ้ ไอ้ บักหมาหน่อย ไปเดี๋ยวให้มามีดูไปอ้างแม่ว่ากวางมาบ้านเฮาสิว่าบ่ ใช่ไหมมีคลิปสั้นอยู่ลงคลิปสั้นไปอยู่ กวางแบบว่าแต่ว่ามันเห็นไม่มัวเพราะว่าเราถ่ายผ่านไอ้ ถ่ายผ่านไอ้กระจก อือ คุณนายพี่น้องเบิ่งดูเบิ่งงัว หิมะตกใส่งัวหิมะตกใส่วัววูนพุ่นน่ะ วัวเต็มทงอยู่พุ่นน่ะ ดำจึกพึกอยู่พุ่นน่ะ กวางมันไปแล้วเหรอ บอกแม่เหรอกวางมันอยู่ตรงนี้เหรอลูก กวางหางดอก กวางหางดอกสี่ตัวงามงามพี่น้อง อยู่ตรงนี้แหละ ฉันว่าเขามากินขนมปังหรือเปล่านะที่ฉันหว่านไว้เมื่อเช้าเนี่ย อืม บอกแล้วมาบ้านฉันนี่มีอาหารกินมัน มันสิหอมตัวขนมปังพี่น้องอืม ก็ปกติเขาจะมากินไอ้ฟางตอข้าวโพดไง ทีนี้มันก็ อันนี้ก็ขนมปังมันก็หอมมันเนาะพี่น้องเนาะ เสียงยังหอม สงสารเขาเขาเตรียมตัวมานอนแล้วมั้ง ตีสองตีสามนี่ไม่ได้นะไอ้จอดไอ้แจ็คมันเห่า แบบมันยังออกบ้านเพราะมันได้มันมันได้ยินไอ้ กวางมันวิ่งไงนี่เพราะว่ามันมันบอกไก่กับอันห้องนอนข่อยดอกพี่น้อง แต่ว่าหมาน่ะเนาะมันก็ได้ยินน่ะเนาะพี่น้องเนาะอีหลีได้พอได้เว้าเอา เพราะว่าเปิดออกมานี่บ่กวางแล่นบึมบึมโลดพี่น้องยังมาขึ้นน่ะ เขาก็กินเขาแล้วเห็นกวางก็เลยแล่นออกมาพอแล่นออกมากวางมันก็หนีแล้วมันย่านคน แต่ว่าถ้าหมามันคือบ่แล่นปะหมาตัวหนึ่งถ้าหมาสองตัวมันแล่นนี่ เพราะว่ามึงตาหักติแจกเขาบอกว่าไอ้กวางบอกว่าไอ้แจ็คมันน่ารักไม่หนีหรอกก็จะอยู่กับไอ้แจ็ค นั่นมาแจ็ค เพิ่งจะกินข้าวกับป่นพี่น้องป่นปลานิ่นแซ่บแซ่บ เออ ป่นปลานิ่นต้มใส่อันกะปิอันแซ่บแซ่บพี่น้องอืม <coughs> ข้อยมักกินกะปิก็มักกินปลาร้าจ้ะพี่น้องเพราะว่าเพราะว่าอันกลิ่นมันนั่นมันอาจสิเหม็นกว่าหรือจั่งใดล่ะบ่รู้จักแล้วแต่ว่าปลาร้าข้อยบ่กินเด้อพี่น้องข้อยกินแต่กะปิ พุ่นน่ะเอ้ยหิมะตกแล้วลูก หัวท้องคือฟดบ่มๆเนาะบัดนี้กินข้าวลงไป เฮาก็มาเด้อนี่หิมะพี่น้องเฮาก็ตกเพิ่งจะตกประมาณสิบนาทีนี่แหละ อ๋ออย่าตกเถอะ บ่อยากให้ตก อืมมันจะขยายคักแท้เบิ่งดู บ่ขยายมันคือขยายคักแท้โอ้ เสียหาย เบิ่งเบิ่ง พ่อใหญ่เห็นกวางพ่อใหญ่ว่าออกไปแม่เจ้าว่าซั่น แต่ว่าถ้าเจ้าออกไปกวางมันก็สิแล่นหนีว่าซั่นก็แม่นอีหลีมันเห็นคนมันคือแล่นวะ ย้านบ่ ถ้ายามมื้อคืนนี่เพิ่นลองได้พี่น้องถ้ากลางคืนนี่นะเขาจะไปด้านหน้านู้นเสียง เสียงเซ็นเซอร์ไอ้ไอ้กล้อง วงจรปิดน่ะนะฮ้องปี๊ดปอดปี๊ดปอดอยู่เบิดคืน พ่อใหญ่ถอดออกแล้วบางคืนแกรำคาญเสียงไอ้สัตว์มันย่างผ่านน่ะนะ ก็เลยว่าอ๋อเอาไว้หันแต่เที่ยงคืนเที่ยคน เข้ามาก็บ่มีไผเข้ามาดอกแต่ว่ามีแต่สัตว์ล่ะพี่น้องไปเบิ่งกล้องวงจรปิด มีแต่ มีแต่ไอ้สัตว์ สัตว์ย่างผ่านพี่น้อง เอาเอาเอา โอ้ข่อยก็เงือดงัวพี่น้องเอ้ยหิมะตกใส่เขาข่อยคือสงสารนะเฮ้อ สงสารมากเลย เนาะ สงสารวัวมาก หิมะมันตกใส่เลยเนาะ หนาวจะตายห่าโอ้ยสงสารดิ ตากหิมะอยู่จังได เฮ้ยมาดมดากกันเฮ็ดหยังบัดนี้ฮะมาดมดากแม่เฮ็ดหยัง มันดมดากเฮาดีดีได้เอาหน้าน่ะมุดใส่หูดากแม่โลดนี่เฮ้อมันเหม็นติคือจังเฮาก็อาบน้ำ ฮะ มันเห็นกวางมันก็ออกบ้านดูเป็นหยังแล้วมา